สมทานนะ
อยู่เด้
สมทานใส่ปากอนามัยไปหมู่สองบ้านดงน่ะ
โอ้ผมเบิ่งอัน
ก็หาอย่างน้อยอะไรนะวะมันก็ได้ฮะ
ไอ้เพิ่นซอดกุ้ง
โอ้ ได้กันทีละกุ้งใหญ่กุ้งนะเจ๊
เพิ่นเอาอีซ้อนนะ
โอ้
หันเอา
เอาอีซ้อนค้นเอาเจ๊
ครับ
เอามันก็ได้มันไม่ได้ตัวโตกันนะ
โอ้
มันเป็นปลาล้ำ
ปลาลาม
ปลาไข่ปลาล้ำ
โอ้มีบนนั่งแล้วเนี่ย
เจ้าของที่ก็มาแล้ว จับเอา มื่ออื่นเจ้าของที่เพิ่นก็มาแล้ว
เนอะ
ท่านเนาะเพิ่นไปกรุงเทพมาไม่เห็นนะ
เนอะ
ย้ายไปที่ทางนั้นเรามันน้ำมัน น้ำมันท่วมทางล่างทางนั้น ใช่แต่โดน
ดีนะอันใดอ่ะ
มีเท่านี้แหละมันไม่ได้จะแค่จะที่ที่โตหาโตก็ไปบ้าน มันเป็นต้น
เป็ดคันเดียวอ่ะ
มันเดี๋ยวเสียบเงียบบ่ไหว กินอะไรอยากให้มันกินบ่ไหวมันป้อนลงไปกระเบิดป้อนลงไปกระเบิดมันบ่ไหว โอ้ นี่มันเป็นที่เก่า
โอ้มัน <laughs> มันเสียดิมันบ่มันบ่ได้ไหลดิ
ไม่ได้หลายสร้างมัน มันที่กินจังไหนมันกินได้ย่ามมันกินปลาให้เรานะเออบ่นะ มุบมุบมุบไปแล้วมันก็บ่ขึ้นมาให้เรา เนี่ยเขา มุมาบ่ไปเลย
อยู่พุ่นน่ะ
อยู่ลำไยบ้วยขึ้นที่อยู่ทางอยู่ค่ะ
อยู่ผู้เดียวก็โดนน่ะ
อ้าวมันไปเบิดดิ
ครับ
มาอยู่นี่แหละโอ้
อยู่พุ่นก็ยิ่งเป็นไห้กว่านี้ แดดดีนะ ตกต้องตกแหละมันเนี่ย
ฝนนะ
พุ่นน่ะสองห้าโมงพุ่นน่ะ คือเมื่อวานนี้นะ ในเวลาโอ้ฟ้าให้อย่างนั้นเมื่อวานนะ
ผ่านผ้าหาหัวปลาหมอคอน้องไม้ยายย่านหลาย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
น้องเอ็มหลานยายเสียบแบบชุบไปหอดอ๋อไม่ยานเอาให้เสียบเนี่ย โอ้โหมาอยู่ดีๆแล้วปานนั้นน่ะ
อืม
ป้าอย่างจะย่านก็เดียว
ผมอยู่ชั้นสองผมได้ลงมาอยู่ชั้นล่าง
มันยังมออะไร
มันโม
ลงมาหมอนี่ โอ้ก็เอาดอก ลูกนี่สั่งเด็ดขาดเราอยู่ชลบุรีแม่อย่าออกไปนอกแม่อย่าหันเด้อพ่อก็จะไป
โอ้
ป้าเดี๋ยวนี้มันคือมู ที่
มันไอ้เรื่องของเรื่องมันบ่รู้ว่ามันสิลงบันได
ตั้งใจเรียน
โอ้ครับครับ
มันมาก่อนนะเนาะ มาก่อนจังสั่น
ครับ
ยายให้เราได้ประโชคดีก็เมื่อใดก็ได้มื่อนี้น้ำมาเรามันติดมาได้ของเรามันน้ำไหลลายไม่อะไร
อืม
มันต้นเยคานะก็ได้ก็ได้ที่ตื่น
อันนี้บนนี่มันคือน้ำวนเนี่ย
อืมไปหยาก่อนเนี่ย
น้ำวน อ่า
มันบ่ใช่ลงไปใต้นะ ยายให้กระติกบ่ได้เนาะต้นยูคานะมันไหลลาย โอ้ยมันน้ำปลาอย่างปลาน้อยมาทางยกกินที่นี่
ปลาน้อยเลย
ปลาน้อยปลาอันโบราณเขาพ่อเขากินก็มีมันเห็ดกิน
ดีว่าบ่มีปลาอีหมัดอ่ะ
บ่บ่กินนะปลาหมัดบ่กินเบ็ดพอ
<laughs> บ่กินเลยบ่
ถ้าปลาซิวกินนะปลาซิวอ้าวตัวใหญ่ๆอะ
กินกินปลาซิวเอาอ่ะ
เออแต่หมัดบ่กินบ่กินเบ็ดปลาหมัดอ่ะ
ผมแคนเบ็ดอยู่บ้านยังกินเลยปลาซิวซิวเอาอ่ะ
โอ้ย
เอาไปอย่างดึงตึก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 เนี่ย
ให้มันใหญ่กว่า <laughs> มันจะค่อยกินเนาะ
โอ้ตกบักใจทอดที่ก้อยเด้อ
เออเนี่ยปลาซิวเข้าปลาซิวเข้ามันเอิ้น
โอ้ ลงมาจากเคียนเดี๋ยวละเนาะ
อืม ต้นมันยาน้ำ <laughs> มาเอาเคียงหยับขึ้นไว้อยู่เลย
อืม
เราว่านาหลวงที่เรา
ครับ
ขึ้นมาน้ำมาแล้วย่านน้ำหล่นมา
โอ้มันก็หล่อนมาอยู่แล้วแหละเพราะมือตื้อๆพอ
มันที่ช่วงโอ้มันวันที่สิบหกเราเดี๋ยวนี้
นะ
เริ่มฝนมันช่วงลม
คุณนะมันมันมันจีไปยาวไปจนฮอตวะ ใหญ่เขาซักวะ ว่าช่วงใหญ่เขาซักนี่ฝนก็ตกอยู่
อืม มันท่วมเดือนนี้มันท่วมเดือนตุลาเนี่ยนะเบิ่งแต่บ่ท่วมเดือนนี้หรอกเนี่ย
เออ ปกติอ่ะอัน ตลาดลมสักอ่ะน้ำสักอ่ะมันมันสิมาละช่วงเนี้ย
อันเนี้ยครึ่งครึ่งเดือนสิงหาเนี่ยเนาะ
อันน่ะ
นี่ก็ยี่สิบหกแล้วเนี่ย
แต่ปีนี้บ่มีอ่ะ
ว่ายายาเล่นตุลา
<laughs> เนาะ
มันที่ไปเล่นเข้างานกว่าบ่ได้เข้าเฮาสิตายกว่า
อันน่ะ อันน่ะ
เบิ่งเหนือบ่เสียคันสิงหานี่บ่มาช่วงนี้คือคือตุลาบัดนั้นนะ
ยานแต่แต่มันสิมาช่วงที่มันของเขามันเสียหายกว่า
เออเล่นคักๆปีนั้นหกเที่ย
อันน่ะ
ตายเน่าเบิดแล้วกะตายแล้ววันนั้นนะโอ้ห่วมคักห่วมแน่ห่วมหกเที่ย
เออ
บ่แม่นปลาน้อยกว่านะปลาสร้อยกว่านะเนี่ยก็ได้ปลาสร้อยบ่ใช่หลายโตนะมื้อเช้ามีแต่ปลาลามไข่จังล่ะ
อืม ดีนะปลาไข่อะ
ปลามันมันน้ำร้อนมามันสิมาล่องไข่เนี่ยค่ะล่ะ
ครับ
น้ำมันบ่มาจากเที่ยมันจะหายย่อย ลองกินก็ไม่ใส่หมูทานที่ธรรมชาติ
น้ำมันมากมันให้มันปลามันสิไข่
อืมใส่ใครออกถามลูกนู่ไปอย่างยกย้อก็เป็นสันยกก้อนแหง มันน้ำน้อยหลายทีวะซื้อมา ตั้งห้าที่ยกอยู่นั่นนะ
ได้จากโลสามสิบกิโลเป็นทีปีนั้นน่ะ
อืมได้หลายอย่าง
สามสิบหรือสี่สิบโลปีนั้นน่ะ
นะบ่หลับบ่นอนกันเลยเรียกเรียกกัน
เอิ้นหมูมาเอาน้ำอีก
มูนะมันเฮ็ดอย่างมันต้องมูนะ
ฮะ
กระเทยก็อยู่หันเดี๋ยวละลานยายต่างนะก็เอิ้นกันมาสดใสแด้มันไทยแด้
บ่ เออ
เอิ้นกันยอกระถิ่นอยู่หันก็มี นักเลี้ยงล้อกัน
สนุกกันแล้วเที่ยวเที่ยวกันแล้ว
เออ หลับบ่นอนแล้วเนาะมันเลย
นะ ได้ก็เป็นตะมันนะ ได้อะ
ปลามันเป็นโตเนาะมันเป็นปลาน้อยปลาเป็นโต ไม่ว่าจะใส่อย่างก็ขึ้นมาจากว่า มุบมุบมุบนะเว้ย
อืม
เบ็ดบ่คมหรือใดปุ๊บจังอะมึงสงสัยเบ็ดเริ่มหันแล้วนะโอ้มาติดที่แรกได้ปลาอีสบใหญ่น้ำแห้งๆโอ้น้ำอยู่ล่างพอดีใส่ก็เฮ็ดไม้ดวง
อืม
ดวงก็ให้ไม้ออกนะมันกินอะไรละ
นี่ได้แล้ว
อะไรนะมันก็มันตกปลาล้ามเนี่ย
ปลายังปลาสร้อยดิ ปลาลาม โอ้
น้อยนะไข่
โอ้ไข่แท้
ไข่
ท้องมันใหญ่ดิ
มันจะลองไข่ ยายอ้วนท่านอยู่ใต้ยายนี่มื้อนั้นมื้อก่อนนี้ ดึงปลาโจกใหญ่ขึ้นมาครึ่งโลขนาดอันเอาเอาฝาเอาเอาเอาอย่างขวดน้ำหยอกไว้เด้อมันเต้นเพียงพอปลาโจกนะบอกนะเราพวกเบ็ดก่อควนลงน้ำซ้ำนะปลากระติกครึ่งนะ
โอ้
โอ้ยยายยายยายก็บ้านที่บ่ไหวแบบนั้นก็
เรา เราเว้าให้ฟังอยู่
เออ เอิ้นบอกกันอยู่นะ เราถ้าเราหันที่ปลาตะเพียนเข้าดี
ครับ
ได้แต่ปลาตะเพียนเรานี่ก็แม่นนี่มันปลาสร้อยทำน้ำ อืม อ้าวปลานั่นเจ้าเราของจริง ปลานี่นะพอ
โอ้ได้ได้ได้เงินตลอดปีนะเฮ็ดของของกินเนี่ย
อืม ของกินนี่ เว้นแต่มันที่ราคาถูกราคาแพงคันราคาสองร้อยกว่าก็ได้จังได้เฮิงหูหลกได้เฮิงหูหันหุ่งคนละร้อยกันได้ที่หูรับจ้างกันไหน
อืม ครับ
ปลาของปลาของเรา
อืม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 
อ้าวอ้าวพอได้เป็นแท้ เออได้
มันมัน
อืม ไม่ใช่ถามกัน ได้บ่มื้อนี้น้ำไหลอืมเป็นท่าแด้มื้อนี้วะ น้ำหล่อนย่อยว่ามันโอ้บอลดีแค่ว่าสร้างปลาซอย
อืม
ปลาซอยเขาบ่บอน ขึ้นน้ำ
ก็ลอยไปทางอื่นได้เนาะ อ่า บ่อยู่กับที่
บ่ว่าอยู่ของมันจะขึ้นไปแบบนี้ ป่าจะสุกว่าว่าแล้วยากินเบ็ดมันก็ใส่ดื้อดื้อขึ้นมาซื่อๆนะเบ็ดเขาไหวกับอันใส่เขาหันเขาดีเบ็ดมันเกาะถ้าลูกขอบปากมันนะ
อืม ครับ
เบ็ดมันคมเบ็ดมันไหม้เด็ด
ครับ
โอ้ยฉันบ่ได้หรอกแต่ฟังเลิกโอ้น้ำไปอยู่ล่างเขาไว้นะ
อืม ซั่นก็
ห่วงกระติกล่างๆฉันบ่ได้ดอกมันบ่ดื้อมันบ่ดิ้นไงดื้อขึ้นมาซื่อนะ
เออ
ป่าตะเพียนเราแล่นป่ะเนาะอันยายนึงให้บรรณาหลวงที่ปลูกกล้วย
ครับ
เป็นโลขึ้นอ่ะสองเที่ยสองมือก็สองมือบ่ได้พอที่ฮอดฟังเนี่ยต่างลงหน่อยซ้ำก่อน
อืม
ป่าพันมันเลิกไหลแล้วมันมีป่าใหญ่นะป่าใหญ่มันกินกัน
ครับ โอ้โชคดีนะได้ปลาใหญ่อะ
อืม
มื้อใดได้ปลาใหญ่อะ
มามือแรกสั้นน่ะเนี่ยเพิ่นไปกรุงเทพเพิ่นเอิ้นมาตี
ครับ
แกบ่ต้องแปลงท่าเฮียตีข้างค่อยหยะก้อนน้ำมาสั้นรอค่อยจากที่ได้มาย้ำไหนสั้นโอ้มามือแรกก็อีกใหญ่เอิ้นตามาเอาของกระติกละงังเนาะ
อืม อืม
ใหญ่เติบมาเป็นโลนะยาว ถ้ามันเบ็ดปลายเหี่ยวก็หักน่ะล่ะมันพอดีเบ็ดสายฟู่ๆเดี๋ยวจังซี่มันเนี่ยคันเบ็ดมันเนี่ย
ครับ
คันคันรุ่นนี้ได้นะคันปลายเหี่ยวๆน้อยๆแล้วมันสิหัก
ครับ เดี๋ยวบ่ได้โตสองโลสามโล
โอ้บ่ไหวบ่ไหว
<laughs>
เบ็ดเออเบ็ดพวงบ่ไหวขอเพิ่นว่ามันมันเป็นเบ็ดท่านเขาเด่นเบ็ดพวงเบ็ดงามหลายๆท่านบ่มันบ่เกาะ
อืม
ยายท่านก็ย้อนให้บรรณาหลวงก็ตามลงห้วยก็ย้อนมันบ่เกาะน่ะเบ็ดพวงเบ็ดตามงามนะมันมัน
ครับ มันกินเข้าไปบ่ลึก
อืมขนาดเพิ่นว่านะแต่เบ็ดอันนี้ถ้าได้เกาะทะลุรอถ้าสายอยู่กับคันอยู่นี่คือได้
ครับ
เล่นขอบปากโลปวดออกกันโดนเกาะมันจะหลุดปากมันหนาเติบ
อืม
อันคันมันกินนะก็เลยว่าได้ยังมันบ่กินก็หนีแล้วเนาะเออ
<laughs> เอาเพิ่นอยากให้ได้เนาะล่ะเออ
หนีทุกมื้อเลย
เพิ่นเพิ่นก็สิบ่เสียดายติ
จะได้ก็ทำมื้อละสามเที่ยว
หั่นน่ะ
เราจำเป็นว่าเราสำบาย เราเลยขึ้นไปหา
เสียดายเออเพิ่นก็
อีกนะเราได้ทุกอย่าง
อยากให้เราได้เนาะ
อืม คำบ่คำก็เซานะเจ้านะ อันนั้นยานว่ายานคนบ่กินเราก็คาดไว้ก่อนหลังต้นแอวเข้าไปบ่ได้เขายิ่งตู่จะมือนะ
ตีเบ็ดต้องเพียรนะ
อืมบ่ได้หรอกใจฮ้อนนะ ไม่ป่า
ใช้ความอดทนสูง
อืม ป่าในสาห้องนี่มันบ่กินย่างบ่กิน ไปกินนี่นี่นี่บ่ทุกคน กินอีหลี อยากไปซื้อกับร้านปลาซ้อยอยู่เลย
อืม
อืมปลาน้อยนะเนี่ยเสียเห็บเล่นเห็บเล่นเนี่ย ปลาอีบี้ปลาโบราณเขานะพ่อต้มกินต้ม
ปลาน้ำเบี้ย
อืม
<laughs>
เบ็ดใยหัวสักลงน้ำโอ้โหสักเหลือปลา
ดึงแฮงจังเด้อ
มันซัก
ดึงกระซาก
คาบได้ลองซักเลย อืม มันเป็นได้ อ๋อเนี่ยบ่แม่นนะตึกอยู่ล่างหัว ที่หล่อนซักมันให้มันขึ้นก็ขึ้นแต่ต้อยก่อนนะ เป็นว่า
โอ้
ไปถึงเบ็ด
เป็นไทยเหรอ
นั่นคือ
ฮะ
หลายคนอยู่ก่อนเนี่ยเด็กน้อยมาถือเบ็ดอันนี้
เหรอ
นุ่มมากหลายคนอยู่ แล้วก็ไปกันสองแล้ว มือบ่เห็น ที่คิดว่าเห็นค่ะ
ตึ๊บ
ดูสิ อืมเบ็ดบอลเนี่ยนั่นเนี่ยมันคาบกันนั่นน่ะนะ แต่น้อย
มืดไหม
อ๋อ
คนก็ได้ เอา
หลายคนก่อนนะ
ถึงนั่งกลับกันแล้วล่ะ
เออ
ว่าสิไปท้ายอยู่นะ
สองท่านหน่อยเลยนุ่มมาบ่อยู่กันนั่นนะ
โอ้ความอดทนน้อย
บ่บ่บ่อยู่เดี๋ยวนี้ โอ้ย
อด
ไม่ตามเรา ที่
โอ้อยู่อ่างน้ำก้อนนี่ได้บ่ได้ก็อยู่เบิดมื้อน่ะ <laughs>
บ่อยบ่อยอย่าง เจ็บหลังเจ็บหัวหัวหางไป
นั่งคุยกันสนุกกันอยู่หั่นเนี่ย
กัน ไปซื้อกันดูเดี๋ยวนี้ซื้อคนทานตัวใหญ่
อืม
ที่สามสิบบาทก็ตั้งหลาย
บ่ได้สั่งกิโลเด้เอ้ยบ่ได้สั่งบ่ได้ย่อมใส่ถ้วยเด้ ถ้าย่อมใส่ถ้วย <laughs> ได้น้อยเดียวเด้อ
อืมอันนี้ไปซื้อกับบ้านเพื่อนเพื่อนไส้นะ เพื่อนไส้อีหยัง
ใส่มุ้งอันนั้นน่ะ
อืมค่ะรอเพิ่นได้เองเราเลยไปซื้อเพิ่นเอาให้หลานพอแท้เที่ยวเลย
ดักปลาน่ะ เขาติดเบ็ดฝรั่งเขาใส่ดวงน้อยๆนึงก่อ
เอาบ่ใส่ได้เบิ่งก่อนละยายก็ได้ เรามันคือสิป่าใหญ่แล้วเนาะ ป่านี่มันก็กินก่อนละป่าอีสบอีอย่างนี้มันก็ได้ก่อนละคันมันคือปลาคือที่อะ
เนอะ
มันมาฟาดบนน้ำยายนี่ก่อนละจะกินเป็นป้ากระถิน รอมูติเก็บไปถ้อยกันเต็มสภาพอยู่ละ
ใส่เบอร์อย่างเบอร์หนึ่งที่
อืม อันยามาฟาดหม้อยายหลายโตไปฟาดทางใต้ขึ้นไปมันปั๊มปั๊มปั๊มแล้วของยายมันบ่กินมันเป็นปลาสร้อยเป็นปลาขี้ย่านขี้แคะนะ
อืม
มันก็ไปกลุ่มกลุ่มอยู่ใต้หุ้น ทางตรงนั่นน่ะ
ครับ
มันไล่ป่ายายหนีเหรอ โอ้ยบสนะสนายที่ยกกันแล้วเนาะกันนี่อะไรกัน หัวน้อยนี่กัน
กินอย่างเดียว
อืมปากเรียนปาก
จึ๊บ
อืมที่ปลาหั่นมันน้อยนะ
เรียบร้อย
ปากมันติดมันก็ติดอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวดู เจ้านี่ดึงมาตัวใดตัวใดนี่ไข่เบิดตัวปลากุลามมือเจ้าเนี่ยเป็นปลามันอย่างเหนือดึงขึ้นมาอุ้มอุ้ยอุ้มอุ้ยอุ้มอุ้ย
อืม ครับ ต้อง
ลองไข่มาเนาะ
เป็นเอาเปาะเอาเปาะอีกที
อืมห้องให้ให้นะ ปลาสร้อยโบก็มีได้ปลาสร้อยเขาสองตัวดอกนะได้ยังโดนมีแต่ปลากุลาม
อืม
บอกไม่อยากมันขนาดนี้เลย
โอ้ย
ยานหยุดน้ำพร้อมแค่ว่าสุกไม่หนีเดินเจ้าเลยโอ้โหมาลายเนาะ วามที่ปตก
มันมันขึ้นมันขึ้นมาฮอตพี่บ่
โอ้ขึ้นมาแล้วค่ะมันมาอีหลีอ่ะมันมาอีหลีเออ
บอลผมนั่งใช่
ยังจะเหี่ยงกาจำป้อม บนท่านน่ะนะ
โอ้
ท่วมหมดเข้าน้ำที่ใดยู่ไปทางของยายยู่ทางหยาบ่
โอ้
มันท่วมอีหลีห้าดำเขานี่จนที่มิดแล้วนะมันมาอีหลีอ่ะ
อืม
น้ำสักออกนะ
น้ำสักหมุนขึ้นมาอีกเหรอบ่
อืมปากขอนแก่นยุ่งกันยุ่งกัน คิดเบิ่งอันท่าดำเขานี่จนที่มิดเราก็คักกันไหนนั่นหอมจริงเขานะ
โอ้
เขาใส่ตั้มๆนะ
เป็นทะเลรถเหนียว
เออตัวมันนั่นเขาหลกกันที่หุ้นก็มิดเลยนะ
อ่า
ช่วงนี้เขาชื่อเป้าหลกกันนะนะน้ำมันมา
เออหลก
เออ
หนีน้ำ
ที่มายามไหนเนาะหลวงยามมันก็ที่มาเดือนนี้ก็มียามมันไปเดือนหน้าก็มี
ผมเดือนตุลาไปแล้วก็
เอาไปอืม
สบายแล้ว บ่ต้องระวังแล้วฝนน้ำอ่ะ ช่วงเดือนกันยาสิงหากันยานี่แหละ ต้องระวังกันละ
สองเดือนสองเดือนกันที่สิบหกนะนะจังฟังมันสิบหกวัดนะนะ ความสองเดือนกันแล้วนะ
นี่ผมได้เดือนครึ่ง บ้านผมอ่ะ
แม่ของที่มีการได้ที่ได้สองเดือนนะ
อืม
หวานวันที่สาม โอ้กินที่ง่ายกันไม่ได้เก็บเอาไว้ที่สองดังสามเดือนอะไรจริง ไม่ได้ปลากินที่เงี้ย
ดีวะนะมันยังได้ปานนั้นน่ะ
เออมีห้องนี้นะว่าปีนี้เป็นอะไรที่มือแล้วนะ แต่ได้ปลาอีสุกว่ะ มือได้ปลาอีสุกก็ได้ปลาน้อยพอสิบตัวมือปลาสร้อยปลาหันนะ ไปห้าโมงก็ไปสี่โมง
อืม
วะ น้อยมันบ่หันมาสองปลาเนี่ย
<laughs>
มันเหียดมัดเหียด
คือที่ติดจังไหม
เออ หลอนตัก บุญหาเป็นที่ไหน มันป่าไม่เห็นเราจะมีมันคาดเลย มันป่าปล่อยเป็นป่าหลาม ไม่ทำเลยนะคะ
โอ้ทางนั้นน่ะ
ไหน
ปักคนขอนแก่นวะ
โอ้
โอ้โห
ไล่ไปหุ้นอีกนี่เนี่ยอียังวานนี่เตี๋ย
มันตึ๊บเลยวะ
เออทำที่พี่ขณะวานนี่ก็ได้ ที่ไหนแป๊บเดียวเขานี่ว้าย
อืม
อืมปังอยู่
มาแน่ละเนี่ย
น้ำที่มาอีกด้วย
มารอดดอก
น้ำ
เพราะถ้าตกทางปักขอนแก่นน้ำนี่บ่เหลือบ่มาแน่นอน
อืม ต้นน้ำหรือเพิ่ง
ต้นน้ำทางนั้นบ่
อืม นะ ที่เราเราร่อง
แน่
ก็
แน่ ทักทายละ
เปิดถึงพวกสามที่ตัดย่างไปนะ ที่จะได้เอาเห็นไม่รู้ ที่รถถึงอาทิตย์เราก็
สิล้มอ่ะแนวทางก็บ่ดีอ่ะ
บ่ได้ยายที่รถก็ไม่แข็งแอกขึ้นซ้ำมาเห็นบ่มันมันยักยกมันเกาะอยู่ล่างวะมันขึ้นซ้ำนะ
ครับ
ทางบนที่บ่กระบวนซ้ำนะ
นี่
ไปใดก็ได้เสี่ยงไว้หันนะเบียดนะมันอย่างดอกย่านเขาเอาฟาดทิ่มเขาแกล้งเขานะเขาบ่เอาอย่างดอก
อืม
ทุกไว้เราว่าคมนี่ก็ขาดก็ขึ้นไม่นี่นะ
ครับ
เจ้านี่ก็น้ำขึ้นมาไว้นี่เดียวนะขึ้นเฮี้ยงลงไหลมาก่อนนะเพราะกินนิ้วมือแล้วนะ
อืมวันนี้หลังสิมาอีกอ่ะ
อืมน้ำมาตื้นขึ้นตกอ่ะ
พอรอดดอกมื้อเนี้ย
ตกรถนะมันแดดจังนะมันแดดทุกคนจากเปอร์เซ็นต์มื้อนี้เมื่อวานนี่หกสิบกว่าละไม่ได้บังข้าวเมื่อคืนนะ
อันนะ จากละเด้อแต่ว่ามันตกแน่นอนแหละ
แต่นะ ตกแล้วแดดที่ตก
อ่า
ตกแล้วมันที่น้ำมันที่ช่วงโดนไง โอ้
นี่ เอาจนได้
มาไข่มามาไข่นะตัวนี้ก็ได้เหรอตาลามกันนะเหรอ
<laughs> อืมเนาะ
ตัวน้อยก็ไข่น้อยตัวใหญ่ก็ไข่น้อย ไม่ใช่น้ำไม่ได้
เอาคุกอันรสดี
อืมต้องกรอบบ่กรอบบ่ได้มันกัด
ฮะนะ คุกรสดีทอดกรอบเท่านั้นนะ
มันกินบ่ได้
ผมเฮ็ดกินอย่างนั้นนะ
อืมอาหารก็ดีเด้ออันโอปตอซัดบอกไปที่อาหารอาหารน้ำเพิ่มที่ก็ซอยนะ โอ้ไปหกของท่านของอีกเลย แสนร่องของการ
อืม รับเงินกันจัง เฮ็ดหอม
เดี๋ยวอะไรสิบไร่ที่ไร่ห้าไร่ ช่วงนี้เราแพงเจ็ดสิบแปดสิบจ้างถึงสามสิบห้าห้าโลนะจ้างเลย
อืม ตรงละห้าโล
อืมถุงละห้าโล เขาก็เฮ็ดห้าโลครึ่งแบบยามเที่ยวว่าน้ำมันบ่สะดิดน้ำมันที่น้ำหนักมันที่บ่ของเขาจะขาดนะเขาก็เที่ยวไว้
ครับ
ใส่ห้าโลครึ่ง น้ำสะดิดน้ำดีๆก็ห้าโล
อืม
โอ้ยที่ยายก็หลบมันมีหลายสิบโล
โอ้ยนั่งหลายก็บ่ไหวดอกครับ
โอ้
นั่งหั่นหลาย
พวกแค่นแบบนี้
นั่งเที่ยวก้มเที่ยวหั่นน่ะ
อืม เขาจะมันป่าน้อยนี่นะป่าน้อยแต่มันหนักไม่เฮง
อ้าว
นี่มันขาดเลย
ไปทางใต้มีคนอีกบ่
นี่คันไทยน้ำดุกเข้ามาแล้วมันมีคนนอกไปเลย
นี่ขับ
แต่บ่ว่าที่ไปออกโน่นทุกอย่างยังถือว่าได้อยู่อืมเพราะว่าทางไปได้อยู่
ไปออกคุณน่ะ ขับเล่นๆไป
สภาพนี้ มู นี่แหละเนี่ยแม่มันหยุดมันมาแล้วเดี๋ยวมันไปหาปลา เราแค่ว่านั่นเที่ยงเอาของเราว่ายายนาบ้านนั่น
เด้อ อืม
เราเขามีเบิดยายท่านประทัดไทยนาหลวงติดเนี่ยเราเราว่าเหลือแต่เราผู้เดียวมันกินผู้เดียวท่านแต่ก็ที่บ้าที่ได้มานั่งกันกะขวมอยู่ข้างหลังเราเนาะท่าน
จับเลยครับที่
บ่เต็มบ่เต็มปานใดกับข้าเราเราย่านเราก็เลยทำท่าว่าโอ้ยของเรานี่ก็เกิดนานมาหลายบางทีปรากฏอะไรท่าน
เออ
เราก็จะคำที่ว่าหลายนะ
อืม
งานเฮ็ดไปว่าเราบ่บ่เต็มปานใดดอกเราเขาก็ย่านเนาะเราเขาบ่ใช่มันไทยบ้านเขา
เมียนครับเมียน
เราก็กินดีเกิดล้นกระติกก็ขอเราว่าดึงเอา
โอ้
คนดีที่ไหนที่มานั่งคาบอยู่ข้างหลังเขานี่
โอ้
เราว่านั่งอยู่
อันบ่รู้จักกันนะ
อืมในบ้านของเจวะ
โอ้
เขาคนนายที่ว่าจังไหนยังว่าเขาดีแล้วสวดได้ยังดีเพราะว่าท่านมันลุกไปโลก
โอ้
โอ้มันเป็นอย่างเอาใช้รถซาเล้งมันไม่จ้ะลูก ย่านอยู่อันบ้านนี้บ่มีแค่บ่ถึงมาถึงที่กระเด็นว่าไปไปไปมา
ครับ
กินยากที่มันหากินแบบนี้
โอ้ไทยบ้านเดียวกันรู้จักกันก็ยังยอกกันก็ยังใครวะ
อันนี้อยู่ไทยบ้านของเจวะ
จัก
อันเราก็อยู่บ้านนาหลวงเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปเขาหนีเบิดรอ
อืม
หนีบ่ได้
เห็นอยู่คนเดียวดินะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเขาจะสั้นเบิดย้ายเลยสั้น
เออ
เพราะว่าสั้นลูกหนีโลกก็บอกโอ้ดีว่าสมองเราเลี้ยงทำได้สวดบ้าปิ่นนะ
<laughs>
แต่เฮ็ดจังไหนมาคาบอยู่ข้างหลังของแนวโอ้โห
นี่เหรอก็บอกกอดเอา
เออย่านกันขนาดคันนั้นเรายึกยักนี่ก็โอ้โห
เออ
สู้ๆเขาเหลือย้ายแล้วเราเป็นไม่ไหม
ครับ
โอ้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 ย่านให้บ้านหัวนะเรา ไปกันสองคนขนาดว่าป่าโจกขนาดเราเจ้ามียายนึงเรามาขายหวยอยู่
อืม
ไปซ้ายยายน้อยเราติดอยู่ขนาดฉันบอกยายอีกคู่ก่อนก็สวยบน ตาติดอยู่นี่อีดีนะยายเราย่าน เนี่ยที่บ้านนะ เขาถึงว่าไปส่วนธรรมดาเพื่อน